ตอนนี้ตะวันตกดิน
ตอนนี้ตะวันตกดิน
กี้ถ่ายรังนก
กี่ กี้ถ่ายรังนก
ที่อยู่บนต้นไม้
ที่อยู่บนต้นไม้
บรรยากาศ
บรรยากาศ
ตอนเย็น
ตอนเย็น
ที่บ้านแหลม
ที่บ้านแหลม
อันนี้ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ปีนี้นาข้าวสวยมากเลย น้ำไม่ขาดแคลน ตอนนี้แบงค์จะเดินไปเก็บมะม่วงกับแม่ ถ่ายรูปหน้าเราสองคนแบงค์ถ่ายรูปหน้า รูปเราสองคน ถึงเอาถ่ายมาทางแม่ด้วย ถ่ายน้องหยก น้องหยกเก็บมะม่วงหมดหรือยัง
น้องโยกเก็บมะม่วงหรือยัง
อ่า
โอ้
โอ้
เจ็บ
โอ้
อะไร อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ แบงค์ไปดูมะม่วง
น้องโยกจะเก็บมะม่วง
อ๋อ น้องหยกจะเก็บมะม่วง นี่ต้นบัว บัวอยู่ในนาเนี่ยเห็นไหม
บัวอยู่ในนาครับ
อ่า มีปลาไหมเนี่ยในน้ำเนี่ย
มีปลาครับโอ้
เอามาหนูเห็นยังเนี่ยน้าแหวนเห็นยัง มีต้นอะไรเนี่ย
นาแหวนเสร็จยา มีต้นไม้อะไรนะ
อ่า เนี่ยต้นไม้อะไรมีดอกด้วยสวยจังเลย
มีดอกสวยจังเลยครับ
อ่า มีมดแดงไหมนะแหวน
มดแดงมีน้อยต้นนี้ไม่เหมือนต้นนั้น
แบงค์เดินเหยียบรังมดแดง อ๋อ
งั้นเดินตรงนี้ก็พอไม่มีมด
อ๋อ แค่นี้ไม่มีมดครับอะถ่ายปลาดี
แค่นี้ไม่มีมดครับ
ถ่ายปลาดีครับ
แค่นั้นก่อน
ปลาดี
พอดี
ครับ
อะขอดูหน้าหน่อย
เอาขอดูหน้าหน่อยอ้าว
อ่า
กำลังสอยมะม่วงอยู่
มะม่วงอะไรครับ
โม
มะม่วงอะไรครับ
เขาเรียกมะม่วงอะไร
มะม่วงเบา
มะม่วงเบาภาษาใต้
มะม่วงเบาภาษาใต้
อ่า
รสเปรี้ยวจี๊ด
เปรี้ยวจี๊ด
ไว้ยำ
ช่อนี้ ช่อนี้มันสวยอะ
ไว้ย
ไว้ยำเอาไปดูวิธีการสอยมะม่วงของน้าแหวน เอาไปดูเอาถ่ายวิธีการสอยมะม่วงของน้าแหวน
ำน้า
อ๋อน้าแหวนปีนต้นมะม่วงด้วยนนนปีนต้น
บอกหน้าแหวนปีนต้นมะม่วง
น้าแหวนกำลังปีนต้นมะม่วงอยู่
ฮาแหวนกำลังปีนต้นมะม่วง
เออนั่นแหละ แล้วทีนี้ถุงมีแค่นี้นะ
ถ่ายนิ่ง
เอาแค่ที่เต็มอะแล้วเดี๋ยวไปสอยหน้าบ้าน
เออ
ๆอ่า
ทำไงได้อะ
เนี่ยช่อนี้สวยมากเลยช่อนี้
อ่านนน้าใหญ่ช่วยเก็บมะม่วงนนน้าใหญ่กำลังช่วยน้าแหวน เก็บมะม่วงอยู
ระวังน้ำปาล์มด้วยระวัง
่ อืม
ย้ายโดนน้ำปาล์มนะ
อ่าปอดีถือตะกร้า
เอาน้องตัวสูงน้องรับมะม่วงดิ
อะ
ตะกร้าก็มาน้อยอีก
อืมพออย่างนี้น้อยนะ
ทีเมื่อกี้นะ หามะม่วงไม่เจอ
โอ้
เมื่อกี้หามะม่วงไม่เจอ
หามะม่วงไม่เจอเมื่อกี้
นี่มะม่วงเต็มตะกร้าเลย เยอะไหมมะม่วงเนี่ย
ก็พี่แหวนเขาพาไปไหนก็ไม่รู้มาบอกก็รู้รู้รู้
เออ
พี่อะพี่
น้ำดิ่งไปนู่นเลย
พี่ได้
แม็กระวัง
ไม่อะไรนะ
ตอนแรกมันมี
มีอันนี้น้ำไอ้
ตอนแรกมันมีฝั่งโน้นไง
ใบ ใบ ปาล์มครับ
มะม่วง มะม่วงที่มัน
ใบปั๊มครับ
นี่ระวังน้ำนะนี่ เดี๋ยวมันตามเอาลูกมันน้ำมีน้ำด้วย
ต้นนั้นอยู่ตรงนี้นะคะ
นี่น้ำมันนะ
นี่ไม่มีที่จะ
หนาว
น้ำน้ำมันแทงเอา
หนาหนาวมาแทงเหรอ
ใช่เนี่ยมันคมเนี่ยเห็นไหมน้ำปาล์มเนี่ย
พอแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
เพราะว่าที่หน้าบ้าน
โอ้ย
น้องจะไปไอ้โดนปาล์มนะไอ้นู่ยำมันเราก็ไปเอาที่บ้าน
อันนั้นจอแล้วนะแม่
นะไอ้เดียนว่าแบบไปอันทั้งวันทุกเห็นไหม
จอนเออ
ถอยมาร้อยเป็นก็คว้าเขื่อนคุ้งแล้วก็ตอนเจอ
เต็มแล้วเต็มแล้ว
อืม ใช่เต็มแล้ว
ลูก
นาแหวนปีนต้นมะม่วงเก่งจังเลย
ไปเดี๋ยว
อืม
น้าแหวนเป็นไอ้จ๋อป่ะ
ปกติอะไรลิงขึ้นต้นมะพร้าวนะแหวนขึ้นต้นมะม่วง
ไม่มีที่ใช้
มันมีต้นนี้ต้นเดียวทีลูกเดียว
ไม่
นั่นนั่นตอนนั้น
มันไม่มีที่ใช้เลย
อ๋อ
นู่นน่ะ
นั่นนะตอนนั้น
เยอะมีที่ใส่เลย
เนี่ยนะเว้ยแบงค์มะม่วงก็ไม่ถึงอ่ะ
เอาน้องนี่
เอาถุงมาใส่บ้างก็ได้
อืม
อ้าวฮะ
อืม
จะมีกระสอบมาก็แจ๋วนะ
เนาะไม่รู้ว่าเยอะเนาะ
ไปไปแหวนไป
ไป
ไป
เดี๋ยวที่บ้านเถอะมันเสียเวลาเลยมัน
ไปไป
อืม
ไม่มีอะไรใส่
อืมอืม
ไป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 
ใช่ เอาไปก็ไม่มีอะไรใส่
ไม่มีอะไรใส่
เอา
แบงค์พูดดิ
อ่าเต็มหมดแล้ว
ไม่มีอะไรใส่คร
ล้นตะกัร้าแล้วครับ
บ
ไปไปเดี๋ยวผมหย่อนไปเองพี่
ไม่หามช่วยกันหาม
เต็มตะกร้าหมดแล้ว
อ่ะช่วยกันหามช่วยกันหามอืม
ไปแบงค์ไปยุงมาแล้ว
อ่าแบงค์
เนี่ยปาล์มขนาดเนี้ยน้องแบงค์ก็วางน้ำปาล์มนะ
แบงค์เดินระวัง
แล้วไม่ชวนกันมาตั้งตลาดเนี่ย
เออไม่เพิ่งนี่เพิ่งนึกขึ้นได้ใช่ไหมไปตลาดแล้วเพิ่งนึกขึ้น้เพิ่งมาเห็นที่ไปสอยต้นพิลมมาเมื่อกี้
ไม่รู้ โอ ย อืม
เพิ่งนึกออก
มาวางแผนอะไรกันอย่างนี้เนี่ย
อืม
ตอนนุ่นไม่ได้ถ้อยเลยเลย
ตอนนี้เที่ยงเลยมาเอาอ่ะ
อืม
เห็นจะร้อนใช่ไหมตอนโน้นต้องเยอะนะลูกเยอะ
เดี๋ยวถอยถอยรังก็ไปแบงสักรังนึงก็เดี๋ยวหล่นแล้วมันหักไม่ได้นะ
อะไรได้ตั้งแต่กล้าเหมือนกันเหรอ
ไอตอนโน้นน่ะ ฝั่งโน้นน่ะโอ้ย
มองไม่เห็นมะม่วงเลยนะได้ตั้งตะกร้าไว้
กว่าจะได้สักช่อนึง
โอ้โหถ้ามีแหวนมาดิ่งเนี่ยนี่ก็จบไปตั้งนานแล้ว พาเข้าไปไหนไม่รู้
ไอ้นู่นมันนั่นหมดแล้วไอ้ตรงขวาง
ไม่ทีนี้รู้แล้ว
เออเรียนรู้แล้ว
ถ้าไม่มาดูก็ไม่รู้นะเอาแค่นั้นนะเมื่อกี้เดี๋ยวไปเอาหน้าบ้านนะ
น้ำมันก็ย่ำพวกว่าไอ้นี่มันจะ
อืม
ชุก
มีน้ำบ้านก็เยอะนะเนี่ย
เยอะเยอะไอ้ริมถนนน่ะเห็นบอกก็ก็แก่หมดแล้วนะไม่ใช่มะม่วงหมดนะลูกเล็กนะ
อืม ก็สอยได้ถึงมืดก็สอยได้ ไฟสว่าง
เออ
เอาไว้ได้เอาเปลมันเอารังมันนะเอาเปลเอารังมันมันไฟอย่างนี้ฮะไหน
เหนียวเปิดท้ายรถหน่อยฮะ
เดี๋ยวมีมะม่วงมีมะม่วง
มีมะม่วง ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมะม่วงใส่ตะกร้ากัน
วางก่อนวางก่อน
อืม
หนักเลยโอ้โห
โหมะม่วงสวยจังเลย
อ่ามะม่วงสวยจังเลยเต็มตะกร้า
เอาอะไร
เต็มตะกร้าครับ
อืม
อ๋อ
ใครอยากกินมะม่วงบ้าง
ใครอยากกินมะม่วงบ้าง
แบงค์จะเอาไปฝากนะ
มันจะเอาไปฝากนะ
ไปโยน
อืมเอาไป
ยกยกไปช่วยแม่
ตอนนี้แม่กับน้าใหญ่กำลังจะเอามะม่วงขึ้นรถ
ตอนนี้แม่กับป้ายางว่าจะเอาขึ้นรถ
น้าใหญ่ อ่า เพื่อที่จะเอาไปขาย
เพื่อที่จะเอาเพื่อที่จะเอาไปขาย
เหนียวดึงด้วย
ได้กี่ตะกร้าเนี่ย มีกี่ตะกร้า
สองนะครับสองก็จะกล้ามแค่สอง
สองตะกร้าครับ
สองตะกร้าครับ
อ๋อถ่าย
โอ้เก่งมากเลยครับนนป้าดีนะแหวนกำลังสอยอะไรอยู่
พูดถึงอะเปิด
สอยรังนกกันอยู่
สอยหลังนกกันอยู่
อืม
ไปขับเบา
พูดถึงลืมก็ยังนึกอยู่ว่าเราเอากระสอบติดมาด้วยก็ดีละ
กระสอบมีเพียบเลย
อืม แต่ว่ามันมืดแล้วนะ
เออเออ
ไม่เป็นนั่นแหละเขาบอกกันอยู่ตอนเที่ยงไม่ชวนกันมา
นึกไม่ออกสงสัยเมื่อกี้ไปเจอมะม่วงไอ้รัฐมา <laughs> พอเห็นมะม่วงนึกขึ้นได้ เออเออ ท้องฟ้าสีครามตะวันตกดิน
ๆแหมดู
ท้องฟ้าสีขาวตะวันตกดิน
อืม ตะวันตกดิน
มีคนเข้า
โอ้ยหมดกัน
เข้าไปชมยัง
อืมมดกัน
มีคนเข้ามาดูยัง
ไอ้มดแดง
ไอ้มดแดง มันกัดแบงค์
นั่นเลย
อืมน้าสาว
ดี
ถ่ายให้เห็นหน้า
แล้วนกมันกลับมาจะอยู่ไงอ่ะ
เออ ถ่ายนิ่ง ๆ
มันมีอีกหลาย
อ้าว มาฝากมันจะฟางมาได้ลังหนึ่งรู้ว่ามันใช้เวลาเท่าไหร่น่ะ เราไปเอามันมาพักโหบ้านเขาทั้งหลังเลยนะ
โน่นโน่นโน่นเยอะเลย หลายหลัง ทำไมอะทำไม ขอขอสักอันหนึ่งไว้ให้หลานดู มีหลายหลังเลยอ่ะ
มันน่ารักดีนะเนี่ย
เออสวยทำ
มีหลายเลยอ่ะเยอะเลย รังนก มันทำสวยมากเลยอ่ะ
เออทำสวย
เออมันทำสวยมากเลยดู
ไอ้นกนี่มันจะอยู่ที่ที่อุดมสมบูรณ์น่ะ
เออดูรังมันทั้งนั้นเลยนั่น
สงสาร พอแล้วแล้วสงสารมัน
อืมไม่เนี่ยเอาอันเดียวมัน
อืม
ดูดิมันทำโอ้โห
เป็นนี่
ไปไปไปหนูไป
ดู
ไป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 
เรื่องถอยต่อ
ดูไข่แล้วว่ามันไม่มีไข่แล้วเนี่ย
รังนกถือไปด้วย
ผมจับไม้หน่อย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาไปขึ้นไปนั่ง
ลงไปเลย
มาลูกมา
ขึ้นไปนั่งเอากดติดเลยทีนี้